สวัสดีครับ พี่น้องมามื้อนี้ จากไปซ่อมงานมาพี่น้องโอ้ยเมื่อยมาครับมาพบกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งตอนวิธีทำเนาะได้ตำบักถั่วนี่ครับกับต้มหอยโข่งพี่น้องนี่ต้มหอยโข่งได้ละโตมันหลุดออกบ่โอ้โอ้โอ้นี่นี่ต้มหอยโข่งพี่น้อง เนี่ย นี่ต้มหอยโข่งเดี๋ยว ปิ้นให้เบิ่งมา สวบกินนำกันพี่น้องมา ยาม สี่โมงห้าโมงแลงเนี่ยโอ้เด็ดหมื้นี้ออกบ่เคย อืม เนี่ย ช่วยให้พี่น้องเบิ่งจักคำเบิ่งนะ มาพี่น้อง อืม อืม ครับ อืม ครับพี่น้อง อืม หอยโข่ง มาครับมากินนำกัน ตำถั่วหอยโข่งพี่น้องมา ตำถั่วโอ้ไข่มัน ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขยะไว้นี่ก่อน เนี่ย เอ้ยตำถั่ว ยามแลงๆพี่น้อง อืม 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 สายบัวบ้านเฮา มื้อไปแถวสอยดาวมาพี่น้อง เลยได้ หอยโข่งมาพี่น้อง อืม อืม สั้นก็ออกพี่น้องโตมันบ่ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้อง อืม แกะก่อน สาวนครพนมมากินบ่ ฮะฮะ อิ่มแล้ว มาพี่น้อง นี่มื้อแลงหนุ่มบุรีรัมย์สิได้อันนี้ครับ อะไรวะโอ้ว่าเปิดถุงออกมันสิบ่นี่บอกเลย เนี่ย นี่พี่น้อง แกงเห็ดปวกครับพี่น้องมื้อแลงแกงเห็ดปวกกับป่นเห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อมา กินนำกันครับพี่น้อง มีคลิปตอนซื้อเพิ่นอยู่ นะเสียลงให้เบิ่งนำครับพี่น้อง อืม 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 โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม ต้มใส่เกลือเนาะพี่น้อง อืม แซ่บ อืม สุดยอดพี่น้อง แซ่บ อาหารอีสานเฮาเนาะ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง กินอยู่หม้องเฮ็ดงานพี่น้อง เนี่ย อืม อืม ใส่บัวกรอบดีดีพี่น้อง อืม ตัวใหญ่ๆพี่น้อง สดกับตำถั่วนี่โอ้ยเข้ากันพี่น้อง อืม ครับนี่พี่น้องครับ มันโดนเนี่ยกินเทียครับ อันนี้บ่แม่นหอยโข่งบ่แม่นหอยเชอรี่เด้อพี่น้องเด้อ หอยปัง เนี่ย แซ่บ ต้าวเขา เนี่ยพี่น้อง อืม อืม พี่น้อง คำใหญ่ๆ อืม หนุ่มบุรีรัมย์บ่มักกินดากมันพี่น้อง กินแต่หัวมัน กินแต่หมองหัวมัน บางคนเขากินหมดเลยเด้พี่น้อง หนุ่มบุรีรัมย์กินแต่หัว นี่ อืม ลืมเลยพี่น้อง ลืมสตอเลย อืม แซ่บหลายจนลืมสตอพี่น้องเอ้ยอืม ฟ้าวพี่น้อง บ่แกะข้างในมันออกหรอกกินรวด เนี่ย ลืมสตอพี่น้องมา โจๆน้ำกัน แซ่บๆ เอออาหารอีสานเฮามันแซ่บอยู่แล้ว เดี๋ยวไป ตอนแลง สิเฮ็ดแกงเห็ดปวกกับป่นเห็ดปวกใส่ปลาทูเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆนำกัน มื้อหลังสิมีตำบักขามพี่น้อง สิไปซื้อปูมาไว้ตำบักขามกิน แซ่บๆกินส้ม คิดอยากพี่น้องคิดอยาก ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อที่เขามาติดตามช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมครับ โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยสายเข่าพี่น้อง มื้อนี้เอาโทรศัพท์ไล่ มา อืม มาสักคำ อืม คำหนึ่ง อืม อืม อืม
กินข้าวอิ่มแล้ว
นั่นไง
หอยเอ็นมันหรอบ่
อืมถือมา
บ่เอาไปก้อย
นี่นะกิโลเดียวนึงละ สองโล น้อยๆโลกลัวๆ มันเหลือทำ พี่น้อง อืม อืม เอาต่อ กระตักให้แม่ พวกเจ้าแม่คนกินอยู่ข้างหน้าบ้าน อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ ตอนมันตอนตอนนครพนมเนี่ยหอยมาแบบนี้ เพิ่นอยากจะก้อยล่ะพี่น้อง นมบุรีรัมย์บ่มัก ว่ามันแหยะไหม กินก็กินจั่งซี้โลด อืม สดกับตำถั่วแซ่บๆเนี่ยอืม ตักขึ้นเนี่ยแซ่บๆเนี่ยใส่สะตอไปพร้อมเนี่ย เนี่ย อืม อืม มัน น้องแซ่บ เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง อืม <coughs> พี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บๆนำกัน เอาต่อ โอ้ยเผ็ดพี่น้อง เหลือแต่เปียกนาวแล้ว ใส่สตอไปพี่น้อง สตอกับหัวหอย อืม อืม สตอ เถื่อมสองเม็ดเลยพี่น้องสตอใส่สองเม็ดเลย บักหอยก็กรอบดีดีพี่น้อง โอ้ อิ่มนะพี่น้อง เผ็ด อืม โอ้พี่น้องบ่หมดว่ะ เอาเสียเอาให้หมด เหลือหอย อันนี้ก็หมดแล้วล่ะเหลือแต่อัน มะเขือเทศกับบักนาวครับพี่น้อง ผู้ใดมักคลิป นี่ของหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมครับคลิปตำถั่วกับหอยอัน โข่งเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์โอ้มาแม่นหอยปังพี่น้อง หอยปังเนาะพี่น้องผู้ใดมาคลิปตำถั่วของหนุ่มบุรีรัมย์กับหอยปังครับแซ่บๆอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องโดนๆหนุ่มบุรีรัมย์ได้กินเที่ยมื้อนี้ไป เฮ็ดงานอยู่แถวโป่งน้ำร้อนครับพี่น้องมันเป็นตลาด <coughs> ลาวครับพี่น้องซื้อของมาซื้อผักมา ร้อยกว่าบาทได้บักหลายพี่น้องครับนี่แหละมื้อแลงก็สิแกงเห็ดปวก กับป่นเห็ดปวกให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับที่เขามาติดตามหนุ่มบุรีรัมย์มากินข้าวนำกันเนาะพี่น้องยามแลงแซ่บๆนำกันครับป่นเห็ดปวกกับ แกงเห็ดปวกผู้ใดมาคลิปตำถั่ว กับ หอยปัง